Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock นี่ไม่ได้กับผม Mr.morgan มาแนะนำการเล่นเพลงนี้ครับ Eye of the Tiger นี่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Rocky นะครับที่ซิลเวสเตอร์ สตาโลนเป็นนักมวยนะครับ ท่อน intro มันมาก จะเริ่มอย่างนี้ จะมีเสียงแบบกีตาร์ดีดสลับ โน้ตตัว C เพลงนี้อยู่ในคีย์ C minor นะครับ นี่ก็ลง ก็คือ C by B flat นะครับ สองรอบแล้วก็ มา G แล้วก็ G sharp หรือว่า A flat นั่นเองนะฮะ อ่ะแค่นี้นะ วรรคที่สองตอนแรกแค่นี้นะฮะ อันนี้ไม่ยากครับก็คือ C B flat C B flat นะฮะ G แล้วก็ G sharp พอ วรรคสองก็จะมี E flat เล่นตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนเล่นตรงนี้ วรรคแรกทวนอีกรอบ วรรคที่สอง เหมือนกันก็คือตรงนี้เหมือนเดิมฉะนั้นเวลาเราเล่นเพลงแบบนี้เนี่ยมือกีตาร์ในยุคก่อนเนี่ยเขาจะคุมคนเดียวอยู่ เอาที่ถนัดเล่นง่ายจะได้คล่องมือตัวเอง เพราะว่าฝรั่งกับไทยเนี่ยเวลาการฝึกฝนการวางนิ้ววางมืออาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเราได้สเกล C เนี่ย แต่พอฝรั่งเล่นส่วนใหญ่เขาเล่นอย่างนี้ เขาจะเล่น position ที่อาจจะต่างกับเราเวลาเราฝึก อาจจะเพราะมือเราหรือความถนัดหรือการสอนที่ต่อๆกันมา ฉะนั้นบางครั้งเราสังเกตดูว่าการวางมือของฝรั่งหรือว่าคนที่เขาทำเพลงมา มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งพอเรามาเล่นจริงๆมันยาก เราไม่ถนัดนิ้วเราอาจจะกางได้น้อยสั้น เราก็อาจจะเปลี่ยน position ไป ทีนี้แต่ละ position เวลาเล่นเนี่ยรูปแบบมันก็อาจจะต่างกันนิดหน่อย ฉะนั้นเวลาเราฝึกนะครับเลือกที่เราเหมาะ ลองไปฝึกกันดูครับ นี่เป็นไอเดียเท่านั้นนะฮะ อย่าไปซีเรียสมากกับการแกะ ผมเองเป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสมาก เพราะว่าเป้าหมายของผมไม่ใช่เพื่อแกะให้เหมือนเท่าไหร่ แต่ผมอยากได้ไอเดียเขามากกว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมแกะไม่ได้ <laughs> อันนั้นต้องยอมรับ หรือขี้เกียจอะไม่อยากแกะ เพลงไหนที่ไม่ชอบ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้ว ฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ที่สำคัญคือเล่นดนตรีแล้วมันต้องมีความสุข ผมถ้าเริ่มทุกข์ผมเลิกเล่นเลย ผมน่าเบื่อ ผมว่าผมไม่อยากเอาชีวิตมาทุกข์อยู่กับมันอะถ้าเล่นแล้วไม่มีความสุขนะ แต่ที่เล่นทุกวันนี้เล่นแล้วไม่อยากวางเลยอะคือมันชอบมันรักมันมีความสุขมากที่ได้เล่น ฉะนั้นคือสุขที่จะเล่นกับมันอยู่ก็เล่นกันไปนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองมีความทุกข์แล้วเล่นไม่สนุกแล้วแกะไม่ได้แล้วเหนื่อยเหลือเกินเครียดเหลือเกิน เลิกเลยไม่เล่น ไม่แกะไม่เอา เอาไว้ฟังประดับหูประดับอะไรแล้วแต่ถ้าเล่นไม่ได้แกะไม่ได้ ผมเลิกเลย ผมเลิกเลย ผมไปเล่นเพลงอื่นที่ผมอยากเล่นมากกว่า อารมณ์ของเรามันสำคัญนะครับ เพราะผมต้องการความสุขเป็นหลักนะผมไม่ได้ไปอวดโม้ใคร แต่ถ้าผมประกอบอาชีพ ก็อยู่ที่ว่าฝีมือผมได้แค่ไหนอะผมจะไปเกินตัวมันก็ไม่ได้อะถ้าเพลงนี้บอกเพื่อนบอกให้เล่นเล่นไม่ได้อะแกะยังไงก็ไม่ได้อะก็ต้องยอมรับฝีมือตัวเองแล้วก็จบอยู่แค่นั้น เราเล่นเท่าที่เราเล่นได้ แล้วค่อยๆพัฒนาไปครับอยู่ที่ว่าเรามีเป้าหมายยังไงเอาละครับไปฝึกกันดูนะ เอาไอเดียนี้ไปใช้กับงานของคุณหรือว่าการพัฒนาเทคนิคต่างๆ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย